ครับ เราฝันเห็นรอเก้า เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความฝันคือเราฝัน ได้หลายมื้อเลยครับเราบอกว่า อยู่ในบ้าน เรานั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่ เราเบิ่งนั่งโทรทัศน์อยู่ในครอบครัวนะครับ ช่วงนั้นเราบอกว่าหลังจากที่กินข้าวกินหยังอิ่มเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งเบิ่งโทรทัศน์เพื่อที่จะเบิ่งหนังอิหยังประมาณนี้ครับบัดพอเรานั่งเบิ่งอยู่ปุ๊บแล้วก็มีรายการพิเศษครับมีรายการพิเศษในโทรทัศน์ครับโผล่ขึ้น ปึ้ง เป็นรายการพิเศษของในรัฐในในวัง แล้วก็ เห็น เห็นรอสิบ นั่งอยู่บนเรือ นั่งอยู่บนเรือครับเห็นพระองค์ท่านเนี่ยชัดเจนเลยชัดชัดเจนแบบชัดแจ๋วเลยเหมือนเหมือนท่านเนี่ยยังมีชีวิตอยู่สินะครับ นั่งอยู่บนเรือแล้วก็ คือเรือที่แล่นไปเนี่ยคือมีแต่น้ำ มีแต่น้ำเต็มหมดเลยครับ คือช่วงที่ว่า แม่เราเห็น รอสิบคือนั่งอยู่คือ ในในทีวีคือน้ำท่วม คือพระองค์ท่านนั่งเรือเพื่อที่จะไปตรวจหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ครับคือ น้ำท่วม
ขอบคุณกบนาขอบคุณแม่หงมากนะคะที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะความฝันของแม่หงก็คือ อ่าหลังจากที่กินข้าวกินปลาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็มานั่งดูโทรทัศน์กันนะคะในเป็นครอบครัวมานั่งดูโทรทัศน์กันแล้วก็หลังจากนั้นก็เห็นมีการถ่ายทอดสดนะคะถ่ายทอดรายการของสำนักพระราชวังอ่าเป็นรายการถ่ายทอดพิเศษนะคะแล้วก็เห็นในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่า ประทับบนเรือนะคะเอาน้ำท่วมนะน้ำท่วมแล้วก็ประทับอยู่บนเรือเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชนหมู่บ้านนั้นบ้านนี้นะคะอ่าแต่ ในฝันก็อาจจะ อ่ากบนาอาจจะเล่าเป็นเรื่องของในหลวงรัชกาลที่สิบอ่าเราไม่ไม่ว่ากันนะคะบางทีเราอาจพูดผิดเพราะว่าพี่ดร.แต๋วก็พูดผิดบ่อยประจำไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรก็คือในความฝันเนี้ยเขาหมายถึง อ่าน้ำท่วมอ่าน้ำท่วมอาจจะเป็นน้ำท่วมของปีสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่เป็นน้ำท่วมหนักนะคะพอน้ำท่วมหนักเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะก็ทรงมีพระราชดำรินะคะเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะว่าให้ให้มีการจัดทำโครงการแก้มลิงอ่าโครงการแก้มลิงก็คือมีแนวคิดที่บอกว่าลิงเนี่ยนะปกติเนี่ยถ้ารับอ่ารับกล้วยจากพวกเราแล้วนะคะลิงก็จะรีบปอกกล้วยนะคะปอกกล้วยเสร็จแล้วก็เอาใส่ปากใส่ใส่ใส่เข้าไปนะคะเขาเรียกว่าใส่กระพุ้งแก้มก็เหมือนกับตอนที่เวลาฝนตกรับน้ำนะคะถ้าทำโครงการ แก้มลิงนะคะน้ำก็จะแบบ ใส่ใส่ใส่ทดไปเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้อ่าเมืองข้างในนะในกรุงเทพพวกนี้นะถูกน้ำท่วมนะคะเพราะว่าถูกเก็บกักโดยแก้มลิงไว้นะคะอ่าความฝันของแม่หงก็จะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมก็คือ อ่าเรืออันนั้นนะคะเรือที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงประทับนะคะอาจจะหมายถึงเรือของพ่อนะคะเรือของพ่อคือตอเก้าหนึ่งแล้วตอเก้าหนึ่งเนี่ยก็คือมีการ เขาเรียกว่าทำงานอ่ะเขาเรียกว่าขึ้นระวางขึ้นระวางประจำการก็คือเพิ่งเริ่มทำงานนะคะวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอ่าสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะวันที่สิบสองสิงหาเขาทำงาน ห้าสิบเอ็ดปีนะคะก็คือปลดระวางเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองอ่าปลดระวางก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงนี้นะคะทำงานมาตั้งห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็ปลดระวางนะคะเนื่องจากว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตไงคะอ่าพอสวรรคตปุ๊บก็เรือก็ปลดระวางนะคะเพราะว่ารับราชการมาตั้งห้าสิบเอ็ดปีอ่าแล้วความฝันของ ไอ้ตรงทีวีนะคะตรงเนี้ยไอ้โทรทัศน์เนี่ยรายการพิเศษคำว่าพิเศษก็คือแปด คำว่าพิเศษเนี่ยก็คือแปดนะพอแปดมารวมกับหกสิบสองตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรวมกับหกสิบสองก็ได้แปดหกสองเราเอาแค่ตรงนี้เราก็ได้ได้เลขของเราและแปดหกสองตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราได้แปดหกสองตามที่ต้องการและและทีนี้ใน ในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีมูลนิธินะมูลนิธิอุทกพัฒน์อ่า ก่อตั้งเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็คือห้าห้าห้าแบบนั้นนะคะก็คือท่านนายสุเมธตันติเวชกุลนะคะจัดตั้งทำคำขอจัดตั้งมูลนิธินะมูลนิธิน้ำตามแนวพระราชดำรินะคะพอวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงพระราชทานชื่อมูลนิธิใหม่ว่ามูลนิธิอุทกพัฒน์อ่าแล้วทำไมจึงจะเกี่ยวกับมูลนิธิอุทกพัฒน์เพราะว่าบางคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับการอุจจาระไงเออบางทีก็ มีมีน้องอยู่คนหนึ่งอะที่เขาฝันว่าเขาอึลดตัวเองนะคะอึตัวนั้นก็คืออุจจาระก็คือมูลนะคะแล้วบางคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับนั่นแหละเกี่ยวกับอุจจาระเกี่ยวกับขี้นะคะเขาจะหมายถึงมูลนิธิอ่าเขาจะหมายถึงมูลนิธิอุทกพัฒน์แล้วบางคนที่ฝันที่เกี่ยวกับ อ่าอย่างเช่นช่องของสาวบรรณาหนุ่มสวีเดนที่ไปขอ ที่ไปขอเลขเด็ดจากอ่าต้นมะขามอ่าต้นมะขามนะพอเหมือนแบบไปจุดธูปกันที่ต้นมะขามไอ้ต้นมะขามนั่นก็คือทุ่งมะขามหย่อง เนี่ย ทุ่งทุ่งมะขามหย่องอ่าทุ่งภูเขาทองไอ้ตรงที่ช่องของสาวบรรณาหนุ่มสวีเดนเนี่ยไปขอเลขเด็ดที่ต้นมะขามก็หมายถึงทุ่งมะขามหย่องแบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นปรัชญาไงเวลาเป็นปรัชญาปุ๊บมันก็จะต้องโยงหากันอ่าเหมือนแบบแก้มลิงที่ฮะเมื่อกี้ที่เมื่อกี้มีแก้มลิงที่สมุทรปราการ อ่า อันนี้นะ อันนี้แบบแก้มลิงที่กรุงที่กรุงเทพ แล้วก็แก้มลิงที่สมุทรสมุทรปราการก็คือสุวรรณภูมิอ่าสุวรรณภูมิก็คือทองนะ บางคนที่ฝันว่าเออได้สร้อยทอง บางคนฝันว่าได้แหวนทองอ่า อันนี้เลยนะคะก็คือ เลขเลขนี้แหละ เลขสุวรรณภูมิ เลขสมุทรปราการนี่แหละ เพราะว่าบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับได้ปลาเยอะเลย ปลาตายด้วย ปลาตายด้วย ปลาอันนั้นก็คือปลาการไง เพราะว่าปลาปลาที่ตายก็คือปลาการ เพราะว่าถ้าปลาปลาปกติเนี่ยมันจะไม่จะฝันว่าเป็นปลาที่ไม่ตาย แต่อันเนี้ย มันไม่ใช่ปลาจริงๆไง มันคือปลาการไง พอมันเป็นปลาการปุ๊บมันก็เลยต้องตาย มันก็เลยต้องตายตัวนะคะ อ่า ที่ใครบอกว่า เออเนี่ยฉันฝันว่าฉันได้ปลาเยอะเลย เยอะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันเป็นปลาตาย ตายถึงขนาดแบบต้องทำปลาร้าปลาแดกแบบนั้นนะ เขาเรียกว่าปลาอันนั้นคือปลาการ อ่า นะคะ แบบนี้มันเป็นแบบนี้ อ่า แล้วทีนี้ไอ้ตรง มันก็จะเกี่ยวกับพระนครศรีอยุธยาแบบฝันของพี่วินนะเนาะที่บอกว่ามีนางรำอ่ามีนางรำนะคะ มาชวนไปรำเอ่อที่อยุธยาเขาเรียกว่าวัด วัดอะไรนะ เดี๋ยว วัดมเหยงอ่าไอ้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะเล่าความละเอียดอีกรอบนึง ไอ้ตรงวัดมเหยงแล้วก็นางรำคนนั้นนะแต่งชุดสีแดงแดงมานะ ไอ้แดงแดงอันนั้นนะคือฝิ่นนะนะไอ้แดงสวยนะแล้วพี่วินนะอ่ามอง มองเขาว่าเขาสวยงามแล้วก็ใส่ชุดสีแดงแดงแดงอันนั้นก็ยังหมายถึง ว้าอ่าพวกพวกอะไรนะพวกว้า เขาเรียกว่าพวกว้าแดงไงพวกยาเสพติดทั้งนั้นเลยเนาะอ่าคลิปนี้ก็เลขเดิม เลขเดิมก็คือเลขเลขสิบสี่เลขเดิมก็คือเลข หกแปดสอง สองแปดหกอ่านะสำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เลข เรือของพ่อเลขของแม่หงเนี่ยก็คือเลขแปดสองหก หกสองแปดแล้วก็หนึ่งสี่เลขเดิมนะคะ